ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระว่านจำปาสัก ศิลปะล้านช้างหรือพระราว พระเครื่องที่ขึ้นชื่อและเป็นเอกลักษณ์ของคนทั้งสองริมฝั่งโขงก็คือพระว่านจำปาสัก เพราะเป็นพระที่มีประสบการณ์ในสงครามมาตลอด แม้แต่ช่วงที่เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เมื่อเสร็จศึกแล้ว กรมพระยาพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพ เมื่อครั้งที่สร้างวัดพระแก้วขึ้น ยังมีการสร้างพระเนื้อหาแบบเดียวกันกับพระว่านจำปาสักขึ้นบรรจุไว้ในกรุ ซึ่งเรารู้จักกันในนามพระปิดตากรุวังหน้า ที่เนื้อแก่คลั่งและว่านยา พระว่านจำปาสักพบอยู่ตามถ้ำในแถบภาคอีสาน ส่วนทางฝั่งลาวนั้นจะพบอยู่ทางลาวใต้ คือแถวแขวงจำปาสัก แขวงสาละวัน แขวงอัตตปือ และแขวงเซกอง พระว่านจำปาสักฝั่งลาวจะเรียกว่าพระเกสร เพราะทำจากเกสรและว่านที่มีอิทธิฤทธิ์ในทางอยู่ยงคงกระพัน กันคุณไสยและไข้ป่า รวมไปถึงการพูดผีปีศาจด้วย เรียกว่าครบเครื่อง ในทางกันภัย สมัยยุคสงครามอินโดจีนคนรุ่นปู่รุ่นพ่อของหลายต่อหลายคน พกพาว่านจำปาสักเข้าสงคราม จนไปเห็นคุณวิเศษประจักษ์ในสายตามามากต่อมาก สมัยก่อนนายฮ้อยผู้คุมฝูงวัวควายออกขายไปตามที่ห่างไกลนั้นล้วนมีพระว่านจำปาสักติดตัวกันทุกคน พระว่านจำปาสักมีสองแบบก็คือแบบแก่คลั่งและแก่ว่าน ว่านจำปาสักชนิดว่านล้วนนั้นส่วนใหญ่จะมีพุทธคุณในการรักษาโรคหรืออาการบาดเจ็บ บางอย่างก็สามารถใช้ฝนกับ กระสายยาบางตัวเพื่อห้ามเลือดแก้พิษงูหรือพิษจากยาสั่งได้ด้วย พระเนื้อว่านล้วนจะถูกสร้างโดยเกจิผู้เชี่ยวชาญในวิชาแพทย์แผนโบราณสร้างขึ้นมาแล้วลงคาถากำกับก่อนมอบให้ศิษย์พกติดตัว ส่วนพระเนื้อแก่คลั่งนั้นจะเน้นไปทางคุ้มครอง ตัวผู้บูชาจากมนุษย์ด้วยกันและภูตผีปีศาจ พระเนื้อคลั่งมักพบตามถ้ำสร้างโดยพระธุดงค์ ที่มาอาศัยปฏิบัติธรรมในถ้ำแล้วสร้างพระเครื่อง จากว่านที่พบเห็นในบริเวณนั้น แล้วปลูกเสกทุกวันเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน พุทธคุณจึงหนักไปทางอยู่ยงคงกระพันและป้องกันภัยรอบทิศ พระว่านจำปาสักที่แพงสุดที่มีคนเคยเช่ามา น่าจะอยู่ที่ ราคา ห้าหมื่น บาท ส่วนคนที่เช่าไปเป็นคหบดีคนหนึ่ง สาเหตุที่เช่าในราคาที่สูงนั้นเพราะในอดีต เคยเป็นคนจนมาก่อน แต่ได้รับมอบพระว่านจำปาสัก จากพระธุดงค์องค์หนึ่ง หลังจากนั้นชีวิตก็ดีขึ้นจนมีกิจการใหญ่โต เมื่อเห็นพระว่านจำปาสักจากเซียนคนหนึ่งที่มีรูปแบบและเนื้อหาแบบเดียวกับที่ตัวเองแขวนติดตัว จึงได้ขอเช่าบูชามา พุทธคุณว่านจำปาสัก หนักไปทางอยู่ยงคงกระพันและป้องกันภัยรอบทิศ ส่วนใหญ่พระว่านจำปาสักมักจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไร เพราะเกิดการบิดเบี้ยวจากการหดตัวของว่านและครั่ง ส่วนใหญ่มักแตกหัก เพราะการนำออกมาจากถ้ำค่อนข้างลำบาก ต้องใส่กระสอบแบกหรือโยนออกมา แต่พระแตกหักเหล่านี้ก็สามารถขายได้โดย ชั่งเป็นกิโลขาย เพราะสมัยก่อนพระเนื้อผงทางแถบภาคอีสานเกือบทั้งหมด จะใช้เนื้อพระจาก เนื้อพระว่านจำปาสักที่แตกหักเหล่านี้เป็นมวลสารสำคัญในการสร้างพระเครื่อง จึงได้มีนักล่าพระว่านจำปาสักตามถ้ำในฝั่งลาวจำนวนมากเกิดขึ้น จนถึงปัจจุบันแทบจะไม่ค่อยพบเห็นแล้ว พระที่สวยสมบูรณ์จึงหายากมาก ในบางองค์ มีการลงรักปิดทองหรือลงรักทาชาติปิดทอง จะถือเป็นพระชั้นสูงไม่ค่อยได้พบเห็นกันง่ายๆ พระว่านจำปาสักชนิดนี้จะสวยงามกว่าทั่วๆไปแสดงว่าต้องเป็นคนชั้นสูงหรือพระเถระ ที่คนเคารพเป็นอย่างสูงจัดสร้างขึ้น เพราะต้องมีบารมีและเงินจำนวนมากกว่าปกติในการจัดสร้างนั่นเอง จากการสันนิษฐานพระว่านจำปาสักเป็นพระที่ น่าจะมีอายุเก่าเกินเจ็ดร้อยปี สร้างกันมาหลายยุค คาดว่าคงเป็นพระเกจิยุคโบราณสร้างไว้ แต่ไม่มีบันทึกไว้ในข้อมูลที่ชัดเจนนัก อาศัยความเก่าของว่านที่บอกถึงระดับอายุ ซึ่งเป็นพระที่พบมากทางแถบท้องถิ่นอีสานและประเทศลาว ทั้งตามโพรงไม้ต้นไม้ ในป่าเขา มีทั้งเป็นกรุก็มีศิลปะพุทธศิลป์ไม่ชัดเจนนัก รูปแบบเป็นเนื้อว่านล้วนแห้งหดตัว องค์พระส่วนใหญ่จะตื้นบาง มีหลายขนาด ท้องถิ่นที่พบก็คือแถบทางฝั่งประเทศลาว ก็ยังพอมีพบอยู่ เป็นพระที่พุทธคุณเด่น ทางด้านคงกระพันเป็นเลิศพิเศษ ทั้งเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ก็เป็นเลิศ มีประสบการณ์มาช้านาน พุทธคุณของพระว่านจำปาสักมีความเชื่อสืบทอดกันมาว่า โดดเด่นทางด้านมหาอำนาจมหาอุด แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เมตตา โชคลาภเงินทอง วาสนาหนุนดวง และป้องกันภัยพิบัติต่างๆได้ทั้งปวง ตามตำราพิชัยสงครามระบุว่า ว่านเป็นสุดยอดแห่งความมหาอำนาจ คงกระพันชาตรีมหาเสน่ห์โดยธรรมชาติ นักรบไทยสมัยโบราณนิยมอาบว่าน เคี้ยวว่านหรือนำว่านมาสอดใส่ในผ้าประเจียด แล้วนำมารัดแขวน ก่อนจะออกทำศึกสงคราม พระว่านจำปาสักในสมัยโบราณมวลสารส่วนมากจะประกอบไปด้วย มหาว่านต่างๆ เช่น มหาว่านทางด้านมหาอำนาจร้อยแปดชนิด มหาว่านทางด้านคงกระพันชาตรีร้อยแปดชนิด มหาว่านทางด้านแคล้วคลาดร้อยแปดชนิด มหาว่านทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ร้อยแปดชนิด และมหาว่านทางด้านโชคลาภเงินทอง หนุนดวงหนุนชีวิตต่างๆ อีกอย่างละร้อยแปดชนิดเป็นต้น รวมแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้ครั่งเป็นตัวประสานเนื้อขององค์พระ เนื้อขององค์พระเมื่อแห้งเก่าจะมีน้ำหนักเบามาก พระว่านจำปาสักแท้ยุคเก่าเป็นพันปี เนื้อว่านจะแห้งและหดตัว และมีน้ำหนักเบามาก เขาบอกต่อกันมาว่าใครมีพระว่านจำปาสักไว้กับตัว จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ทำอะไรก็จะเริญรุ่งเรือง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง มีบุญบารมี มีอำนาจวาสนา ร่ำรวยโชคลาภอยู่ยงคงกระพัน อายุยืน และแข็งแรงยังกับหนุ่มสาว สองพัน ปีเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันพระว่านจำปาสักก็หาดูหาชม หาเช่าบูชาได้ไม่ยาก และมีราคาไม่สูงมาก คือมีราคาตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไป ทั้งนี้ก็แล้วแต่สภาพและความเก่าและความสวยของพระอีกด้วย พระว่านจำปาสัก สร้างเลียนแบบก็มีที่เกิดขึ้นในยุคหลัง จึงต้องสังเกตความเก่าของเนื้อว่าน ว่าว่านแห้งเก่าหรือไม่ การหดตัวของว่าน ถึงจะได้พระว่านจำปาสักที่เก่าถึงยุคสมัย หรือถ้าไม่รู้ก็สอบถามผู้รู้ เบื้องต้นจะได้ไม่โดนหลอกนั่นเอง ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเรา ได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลาน ได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไป ไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ